โอเคครับ วันนี้เรามาต่อกัน part 2การลงเหมืองนะครับ วันนี้เราจะมาลงกับทัดโป เหมือนเดิม มี goal ก็คือเราจะหาเกาะเหล็กนะครับ เต็มยศเลย ซึ่งเดี๋ยวเราขุด redstone กันไปก่อน อุ้ยซอมบี้มา
ไหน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 
อยู่เหมือง
โอเค
แต่มันก็มีสิทธิ์เจออยู่
โอ้
ต้องขุดเหมืองแบบสไตล์ X1 หน่อยอะ
ลงถ้ำปกติก็ได้
โอ้ย เกลียด skeleton มากเลยอะ
อธิบายลักษณะการขุดให้ผมหน่อยผมไม่รู้
เออขุดแบบปลาดุก
ตั้งปลา
แนะนำไปดูช่อง
ก้างปลามันเรียกว่าก้างปลาไม่ใช่เหรอ
พี่แท็ก
เออขุดแบบก้างปลา
เออโอเคแล้วไอ้ขุดดิ่งอ่ะ
เฮ้ย skeleton 2ตัวมา
มันใช่พี่
ขุด
โ
แล้ว
ดิ่งมันก็ได้แต่ว่าอย่าลองอะ
ย
อย่าลองเลยขุดดิ่ง
ขุดดิ่งไม่คุ้มครับ
ดิ่งแบบดิ่งสองบล็อก
ตอนนี้คือ
ดิ่งสอง
ไม่สู้ เพราะว่าสู้เราก็ไม่น่ารอด
ขุดดิ่งไม่ work
กูตาย
ปกติเจอบ่อย
แขกรับเชิญสวัสดีครับ
Redstone อะ
นิดนึง
อุ้ยซอมบี้
What's up bro?
เอาเนื้อซอมบี้ไปกินอะ
Yo, let's go.
ปันอยู่ไหน
เดี๋ยวขอขุดแบบก้างปลาดีกว่า
แล้ว
ตอนนี้คือถ้าเอาเหมืองแบบเนี้ย
ปันอยู่ไหนอะ
อยู่เหมืองทัดข้างล่างเลย เดี๋ยวต้องขึ้นไปก่อนไปขุดก้างปลาแป๊บนึง
ใคร
เพราะว่าถ้าขุดแบบนี้ตายโดน monster ขนาดนี้
กดตรง
ไม่น่ารอด
gravel เหรอทำไมอ่ะ เอ้ย gravel พูด
เอาว่า
มัน
ระหว่างขุดเหมืองเดี๋ยวอาจจะอธิบายหลักการเซิร์ฟเวอร์นี้กัน ช่วงแรกๆเราอาจจะแบบว่าอยู่ร่วมกันไปก่อนอะไรประมาณนี้ แบบว่าทำเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านสวยๆอะไรประมาณนี้ ส่วนอนาคตซึ่งเราก็น่าจะย้ายไปอยู่คนละที่คนละทางกันเลยแบบว่าย้ายไปพิกัดพันสองพันประมาณนี้ ย้ายไปสร้างระบบฟาร์ม redstone ฟาร์มนรกก็จะเกิดขึ้น ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีคนบางคนเท่านั้นที่จะเล่นได้ ไม่ได้เปิดให้ ทุกคนเข้ามาเล่น ส่วนถ้าเล่นจบซีซั่น2เราก็จะแจก map เหมือนเดิม เหมือนตามที่เคยทำมากันนะครับ
เฮ้ยปันเจอเพชรละ
ว้าว เจอเพชรกันแล้ว
ฮะ
ซึ่งตอบปัญหาเรื่องไมค์ก็ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนในอนาคตนะครับ ไมค์ตอนนี้คือรออีกสักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนแน่นอนนะครับ
Shader
เพราะว่าไม่ไหวแล้วตัวนี้
เฮ้ยอันนี้ gravel ว่ะ
เสียงเบาๆ ผมต้องมานั่งเร่งเสียง บางครั้งเสียงปรับเสียงไมค์มันก็ปรับเสียงเอง เสียงแตก เสียงแบบโอ้โห ระเบิดเถิดเทิงมาก เอออยากรู้จังตอนนั้นทัดมาเข้ามาฆ่าทุกคนทำไมวะตอนนั้นอะ ใน Survival เป็ดอะ
เข้าตอนไหน
โอ้
ไม่รู้กูยังไม่เคยเข้าเนี่ย
เอ้าเหรอทัดยังไม่เคยเข้าเหรอ
ไม่เคยเหรอ
แล้วนั่นใคร
เอาตัวปลอม
เคยเข้ามา
แล้วนั่นใครอะอุ๊ยอันนี้เหมืองอะไรเนี่ย
ชื่อทัดโป555แล้วก็เข้ามาแบบฆ่าเกือบทุกคนอะ
ทัดโป55 TS อะ
โอ นาโร
รหัสนี้ป่ะเนี่ย
โออา
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้แหละ
เคลบอลกูว่ามีคน
ไอ้ปัน
รู้แล้วคือไม่ใช่ทัศน์แน่นอนอะ ปกติทัศน์ไม่เคยทำนิสัยแบบนี้ไง เราสันนิษฐานไปแล้วไม่น่าจะใช่ทัศน์
ใครมันขุดกับคนละห้องเลยเนี่ยน่ากลัวมาก
ปันปัน มึงตัดส่วนนี้ออกนะเว้ย เมื่อกี้กูได้ยินมึงบอก survival เป็ดด้วย
ระหว่างขุดเหมืองมีใครมีเรื่องน่าสนใจมาคุยไหม
ปันเราปัน
ไม่มีว่ะ มีแต่เรื่องเจอซอมบี้อะ
เราเจอแต่ระเบิด
เจอซอมบี้โคตรเยอะ
ดีนะ
เฮ้ย เจอ Lush Cave
ฮะ
อะไร
Lush Cave
เคฟอ๋อ
What
เอ็กซ์ลอตเอ็กซ์ลอต
เอ้ยสลอดหรือเปล่า
น้องเอ็กซ์ล อตโต
What in the
อ๋อ
อุ้ยเต็มเลย เฮ้ย มีเหล็กด้วยวะขุดเหล็กก่อน
หมายถึงอะไร หมายถึง monster เต็มเลยเหรอ
ไม่ไอตัวที่มันน่ารักน่ารักอะ
เจอแต่ ไอซลอโต
อ๋อส่วน
เออ
ไอที่คน
มันพิกัดอะไรพิกัดอะไร
อาร์เจนตินากินกันใช่ปะ
พิกัดเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืมดีสุด
Shader ก่อนไม่ไหวมองไม่เห็นเลย
5399โหหลายตัวหลายสีเลยมีใครจะมาดูไหม มีสีน้ำตาลสีชมพู
ยังไม่ เจอเหล็กอย่างเยอะ
สีเหลือง สีขาว สีม่วง เอาจริงเรามา Lush Cave ไม่ได้มาทำอะไรนะ มาขุดเหมือง ขุดแร่ แร่เต็มเลย
Redstone Redstone ต้องใช้อะไรขุดอะ
ที่ขุดเหล็ก
แอคเหล็ก
เนื้อเอ็กซ์ลอตโต เอามาเผา เอามาเผา เอามาเผาเนอร์เลยทีเดียว เอามาเผา
ซอยจูแอ็กซ์ลอโต
โอ้โห
Minecraft จีนแดงอะ Minecraft แบบ Made in China Axolotl เผาได้
ไม่มีฐานว่ะ
ตันทางตัน
โหบอกเลย part 2เราได้แบบชุดเกราะเหล็กเต็มยศละ เร็วมาก
เลยเราเจอรัก
ถ้าไม่ใส่เกราะตอนนี้คือสู้ monster ไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โหมด hard เนี่ย
ทำไมชีวิตมันช่างโหดร้ายจังเลย
Golden Limus ยังไม่ตายใช่ปะ
แฮโล
โอ้โหนั่งขุดนาน
ยังไม่เคยตายเลยเกือบหลายรอบแล้ว แต่ยังไม่เป็นไร
Holy What is that?
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าซอมบี้
มันจะมีเหมืองที่เราขุดยาวๆมา เป็นก้างปลา เดินตรงมาสุดเลยเว้ย
เราเจอรับ
เราจะเจอ Lush Cave เอง
ชิปปี้
มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มันน่าจะมาจากที่ที่พวกเราขุดหรือเปล่า อันนี้เป็นอาหารได้
เราจำได้ว่า เราอะขุดต่อจากปันไปทางด้านขวา
อันนี้เป็นอาหารได้ปะ
แล้วก็ไปต่อทางด้านขวาอีกที
ได้ด้วยเหรอ
นี่ทัดตรงไปเลย
จำไม่ผิด
นี่ มีน้องอยู่น้องข้างใน
โอ้น่ามันเป็นแสงเราลืมไปวับวับ โอ้ยมี axolotl เต็มไปหมดเลยอะสีเหลือง
ทุกสี มีสีเหลืองสีขาว
สีสีเลย
สีทอง
สีส้ม
สีน้ำเงิน
เป็นสีม่วงอย่างแรกอะ มันเป็นสีม่วงด้วย
สีม่วงหายาก
อันนี้กินได้ไหมอะ ไอ้ที่เรืองแสงอะ
เราจะเต็มเซตละอีกนิดนึง
มันมี
เหลือชุดเกราะ
โอ
เราเหล็กเต็มละ แล้วก็เหลือเศษประมาณ30
ตอนเนี้ยเหล็กกึ่งเพชรอะมีเกราะเหล็ก แล้วก็เครื่องมือเป็นเครื่องมือเพชร
ยังไม่มีอะไร
มีบางคนที่ยังไม่มีอะไรเลย
เออ
ตักน้องมาสักตัวหนึ่งดีกว่า
โอ้โหลักพาตัวเลยเหรอ
อี
ไม่ได้รัก
เออปันขอเลขหน่อยเดี๋ยวปัน
ลักลอบ
เรียบร้อย
เฮ้ยโยนไว้หน้าบ้านไม่มาเอาเหรอ
ฮะแป๊บนึงเราขุดเหมืองอยู่
อยู่ในเตาเผาอะเยอะมาก
เหล็กใช่ไหม
ไม่เราลงทาง
เรียบร้อย
เสียงอะไรวะ
ได้น้องอิสลอตมาละ มีเหล็กฟรีอยู่ในกล่องนะ ทำชุดเกราะกันได้เลย เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน
เย่ขอบคุณ
โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ เราจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ part ที่2การขุดเหมืองนะครับ เราได้ชุดเกราะเหล็กมาเต็มยศแล้ว แล้วก็ได้น้องอิสลอตโตมานะครับ อันหนึ่ง มีทองมี redstone ที่ได้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ part 3กันนะครับ เราดูซิเราจะทำอะไรกันต่อ โอเคครับ เจอกันครับ